สวัสดีค่ะ ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องอยู่ในช่องของติ๋มกุสุมา ลำเพลิน Official นะคะคืนนี้แม่ติ๋มพักอยู่ ห้องน้องสุสายใยเนาะ หรือว่าคุณนายสุสายใยนั่นเองนะคะ กำลังสิ ย้ายไปภูวิลล่า หลังจากเลิกแมวล่าแล้ว ค่ะ
ไปอาบน้ำแล้วเจ้า
เนี่ยเนี่ยไม่ติ๋มผมได้ละผมได้หลายคลิปเลยไม่ติ๋ม
โอ้สุดยอดมากเลยนะคะได้จะคลิปแล้วคะ
ได้มันสามสี่คลิปสี่คลิปได้ คุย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 เองมั่ง บอสโจเข้ามาอะไรงั้นมั่งอะไรมั่งก็ได้หลายคลิปอยู่ ครับ
ไปพะเยมดไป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 อาบน้ำ
ไป
เขาสิมาถ่าเจ้าอีกได้บัดนี้เฝ้าอาบน้ำคู่หรือเจ้าสิถ่าอยู่นี่ข่อยสิไปซื้ออาหารทะเล
ไม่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 เดี๋ยว
ถ้างั้นก็รีบเลยค่ะรอเจ้าคนเดียว
ไม่ไปด้วยกันดิเออไม่ถ่ายอะไรอ่ะเดี๋ยว
รอเจ้าคนเดียวเพราะว่าเขาต้องไปซื้ออาหารทะเล
ครูเอเสร็จหรือยัง
เขาอาบน้ำแล้วเนี่ยรอ
ถ้าอาบน้ำพี่อาบเสร็จก่อนเขาด้วยเอาถอดเสื้อ
เอาเร็วๆ
อันนี้เป็น บริเวณบ้านป๋ามด อยู่ยาวนะคะ คุณดูพี่น้อง ปานคฤหาสน์ สุดยอดมาก พรหมลิขิต ตะกี้ก็มีสาน้ำนี่พี่น้อง คือบริเวณบ้านนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ ใหญ่โตโอฬารนี่พี่น้อง ขอบคุณที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์แม่ติ๋มเด้อขอบคุณหลายๆ ตรงหน้าบ้านนี้ก็จะเป็นศาลพระภูมินะคะ ศาลพระภูมิหน้าบ้านกัน ตอนนี้อ่าอยู่พัทยาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่ติ๋มสิพายางเลาะ อันนี้ก็เป็นเรือนคาราโอเกะนะคะ เป็นเรือนคาราโอเกะ เนี่ยเรือนคาราโอเกะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะสนุกเนาะพี่น้องเนาะ ครูเอก็พักอยู่ที่นี่นะคะ เมื่อคืนนี้ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
เมื่อไหร่ติ๋มสาว
อ่าถ่ายถ่ายคลิปค่ะ แล้วเราก็จะไปซื้ออาหารทะเลเนาะ เนี่ย
ติ๋มสาว เฮ้ย
จ๊ะ
เมื่อไหร่เลย
เสร็จยัง
เข้ามาแม่ เข้ามาสิ
เย็นไหมอ่ะ
ฮะ
เปิดแอร์ได้ไหม
เปิดแล้วเปิดอยู่ทำไมอ่ะวีฉันเหรอ
นอนหลับดีไหม
นอนหลับดีมากเลยครับติ๋ม
ครูเอ
ติ๋มสาวเพื่อนสาว
พี่น้อง <laughs> เพื่อนสาว โอ้
โอเคเอ้ย
เย็นดี
เย็นเอาหมูไปพับผ้าผืนนั้นสิให้แม่นั่งเนี่ย ไม่ติ๋มนั่ง
ไม่เป็นไร ห้องน้ำเสีย
ห้องเยอะห้องแยะ
ห้องพัก ลายห้องบักคักพี่น้องเอ้ยคันฤหาสน์เราคันเราบ่ทุบอัน สาว่ายน้ำมันโอ้ยบ่ได้ไปไส
อันนี้เป็นห้องห้อง
ห้องคาราโอเกะ
คาราโอเกะกับอันสนุก
แล้วก็โต๊ะสนุกอืมโต๊ะสนุก
ก็คือห้องคลับเฮาส์มันเป็นห้องคลับ
ใช่ใช่ สุดยอดอีหลีพี่น้อง
ลูกตอนที่แกไปทุบบ้านอ่ะสวยมาก
เออ
แกอยากทำบ้านใหม่แล้วแกไปทุบ
เราก็ซ้ำเราก็ซ้ำใจเพราะเรา
สวยมากว่าอย่างเงี้ยสวยมากๆเลยแบบว้าย
ปานบ้านในฝันเลยค่ะ
แม่มสวยมากๆแบบว้ายพี่โมดไปทุบทำไมอ่ะ
มันในฝันเลย
อันนี้ไม่ได้กระเป๋าผู้จัดการนะคะ ผู้จัดการผู้จัดการ
เยียพรไปไหนพี่พรอาบน้ำเหรออ๋อ
ปิยพรอาบน้ำ อันนี้เราจะไป
เราจะไปซื้ออาหารทะเลกัน
ทะเลกันนะคะ
ใช่ แล้วก็จะไปพูลวิลล่าต่อ
อย่า
นะคะ หลังจากที่
ขอบคุณ
อ่า
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณป๋ามด
ใช่ เดี๋ยวจะหาว่าเรามีเงินแล้วเราไปตรงนี้นอนพูลวิลลงวิลล่าไปเล่นไปอะไรไม่ใช่คือ ผู้ใหญ่อันผู้ใหญ่ใจดีส่งมอบความสุขให้พวกเรา
ใช่ใช่
ไปกันเยอะเลย
ก็บ่ได้ไปผู้หนึ่งผู้เดียวเนาะเราเข้าไปเป็นกลุ่มเนาะเพิ่นเหมาให้เป็นกลุ่มโอ้ยให้
จ้าค่ะ
ได้ขึ้นไปร้อยล้านพันล้านพุ่นละผู้ใหญ่ใจดีก็ได้
แม่ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ นี่เป็นตัวสนุกพี่น้องมีครบหมดทุกอย่าง อันนี้ก็คือสุดยอดมากเลย นี่ห้องคาราโอเกะเพิ่น มื้อแลงก็พ้อกันแมวล่าล่ะพี่น้อง เจอกันแมวล่าแล้วก็มื้อคืนก็ ขอบคุณมาลัยน้ำใจนำพร้อมเด้อที่มอบให้แม่ติ๋ม แล้วก็ทีมงานมายายกัน ให้ได้ขึ้นไปร้อยล้านพันล้านพุ่นละร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงถูกหวยรวยเบอร์กันผู้มักเล่นเลขเล่นเบอร์ก็ได้ กินอย่าบกจกอย่าลงเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือห้องห้องห้องคุณนายเนาะ นายสุสายใหญ่
อย่าถ่ายผมนะ
ไม่ถ่าย
นะ ก็อยู่นั่นแหละนะดูตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวไปตลาดอีกที่หนึ่งเดี๋ยวแม่ติ๋มกะเสียน ถ่ายให้เบิ่งอีกที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มามาแล้วมาถึงตลาดแล้วนะคะ อาหารทะเลเยอะแยะเลยพี่น้อง เขาอยู่ตลาดยังก่อนตลาดอะไรนะ
ตลาดนาเกลือ
ตลาดนาเกลือ กุ้งตัวใหญ่มากกุ้งขาว โลละสองร้อยเจ็ดสิบบาท
หอยหวานสองโลจ้ะ
โลตัวใด โลละหนึ่งร้อยสามสิบบาท อาหารทะเลเยอะแยะเลยนะคะ มีทั้งปลาหมึกมีกุ้งมีหอยหวาน
เอาละรับตังค์กันเลย
จ้าพี่อันไหนจ้าหมึกกล้วยหมึกหอม หอมย่างกรอบนะคะ จ้า
สดๆเลย
เอองาม
ประกันความสดเลยนะคะ ไหนดีจ๊ะ
เอาไหม
เราจะเอาปลาหมึกแบบนี้ใช่ไหม
จะเอาปลาหมึกแบบไหน
อันนี้ อันนี้ย่างกรอบนะกล้วยย่างกรอบ มันจะนุ่ม คุณจะเอากล้วยหรือเอาอะไรอ่ะ
อันนี้ไหมมันน่ากินกว่าไหม
เออ เอากรอบก็ได้กล้วย เอากรอบดีกว่า
เอากรอบนั่นแหละ
กล้วยไม่เอาเอากรอบ
แต่เราหยิบอันนี้โลหนึ่ง
จ้าพี่หมึกไหม
โอ้สวยมากเลย
เครื่องดื่มกับอาหารทะเลอยู่ด้วยกันไหม
อยู่ด้วยกันแยกไปแล้ว
สี่ตัวเนี่ยสามร้อยสี่สิบได้ไหมคะ
พอไหม
พอเปล่าสี่ น่าจะพอ
พอ
จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้พากันกินอะไรมากมายเดี๋ยวกินแค่แก้มแล้วก็กินเหล้ากันเฉยๆใช่ไหมแม่
เอาไปอีกตัว ไปตัวหนึ่ง โอเค
สี่ร้อยยี่
เท่าไหร่จ๊ะ
สี่ร้อยยี่สิบบาท สี่ร้อยยี่ น้ำแข็งใส่ไหมคะ ใส่น้ำแข็งไหม เราได้กุ้งยัง
ไม่ต้องหรอกใส่น้ำแข็งไหม
น้ำแข็งเดี๋ยวเราไปซื้อโฟมร้อยกว่าบาทแล้วก็ใส่น้ำแข็งอัดไปดีกว่า
ที่จะต้องซื้อโฟมหรอกเพราะว่ามันก็อยู่ใกล้เราก็ไปนู่นเลย ส่ง
มันจะมีที่แช่ไหมล่ะ
นี่เขาไปตู้เย็น พอแล้วพอแล้ว
แกไม่อยู่วันนี้ใช้
เลย
เราจะพูดกับมัน แต่มันก็ มันก็มันก็มันมีกินได้ก็แค่
โอ้อันนี้มันกินหัวหัวมันมันเนื้อมันอร่อย
ได้เหรอ
เฮ้ยอร่อย เท่าไหร่จ๊ะโลเท่าไหร่จ๊ะสองร้อยห้าสิบ
บ่แพงนะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นหม้องมัน
สองโลจ้ะ หัวมันเนาะ
จ้า
แม่น้ำแม่น้ำที่เขาไปขายเขาซื้อแล้ว
ไอ้นั่นมันกุ้งอะไรกันอ่ะ
กุ้งขาว
ออนซอนอั่น
พอไหม
ตลาดอั่น อาหารทะเลพี่น้อง
หมดเลยนะพี่ถ้าหมดนี้เท่าไหร่เนี่ย จะได้ประมาณ
สองโลกว่า
ช้อนถุงให้ด้วยนะคะ เพราะว่าใส่ท้ายรถไป
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เราต้องไปตามเองไหม
ใช่
แปดร้อยยี่สิบค่ะพี่
เท่าไหร่ครับ
เจ็ดยี่
โมโอ้ ไปเลยไปรอรถเลย เหลือ
อาหารทะเลเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะอันนี้ มามาซื้อเนาะ ซื้ออาหารทะเลไปสู่ลูกสู่เต้ากิน ค่ะเขาเจ้ากัน อันคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดอ่ากระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามให้แม่ติ๋มนำเด้อในช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณค่ะ